เป็นตาแซ่บแฮงจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้มาพ้อกับสาวอิ๋วอีกคือเก่าจ้ะสาวอิ๋วได้กระทะมาใหม่จ้ะพี่น้องเป็นแบรนด์ของซินชาย เป็นกระทะเหล็กเผามาแล้วจ้ะน้ำหนักเบาแฮงเพิ่นแถมฝากับตะหลิวมาพร้อมจ้ะสาวอิ๋วก็เลยสิมาจัดผัดกะเพราเมนูแรกเลยจ้ะพี่น้องก่อนอื่นสาวอิ๋วก็สิทอดไข่ดาวก่อนจ้ะ ไข่ดาวน่ากินแฮงจ้ะบ่ติดกระทะเลยจ้ะ เป็นตาแซ่บแฮงจ้ะ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นจ้ะผัดกะเพรา นี่ อืม